ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อมแอร์รถยนต์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมอยู่กับ Honda Accord ปี เก้าหก นะครับ เป็นคลิปซ่อมคอมเพรสเซอร์นะครับ เปลี่ยน โอลิงฝาหน้าฝาบนนะครับของคอมเพรสเซอร์นะครับ เนื่องจากมีอาการรั่วนะครับ ตอนเข้ามานี้น้ำยาแอร์ไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลย เช็ครั่วก่อนนะครับ ใช้ลมนะอัดเช็ครั่ว ก็มีที่ท่อ น้ำยาแอร์รั่วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปถอด คอมเพรสเซอร์กันครับ แต่ต้องเป่าลมกันก่อนนะครับ แล้วก็ ไป ถอด ปั๊มพวงมาลัย power กันก่อนนะครับ มีน็อตสองตัวนะครับ เบอร์สิบสองล่างบนนะครับ ก็ไม่ต้องถอดท่อน้ำมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเปลืองค่าใช้ค่าใช้จ่ายเปล่าๆนะครับ ก็ ถอดแค่มา ดึงขึ้นมานิดเดียวนะครับ ก็ใช้สายพานเส้นเส้นเดียวนะครับของ เอ่อ คือใช้เฉพาะ ปั๊ม power นะครับ ส่วนสายพานแอร์แล้วก็ไดชาร์จนะครับ เป็นใช้ร่วมกันนะครับ ใช้เส้นเดียวกัน มาดูน็อต ไดชาร์จนะครับ ก็มีเบอร์สิบสี่ด้านบนนะครับ และก็เป็นตัวตั้งสายพานอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ถอดยากหน่อยนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ ด้านหน้าและก็ด้านข้างตัวตั้งนี่เบอร์สิบสองนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็มือล้วงเข้ายากครับ เราผมก็เลย ต้องไปถอดท่อน้ำยาเองก่อนนะครับ แล้วก็มอเตอร์พัดลมระบายความร้อนแผงแอร์นะครับ ก็ต้องถอดท่อน้ำยาก่อนครับ อันนี้ที่จุดรั่วนะครับ ก็เลยผมก็เลยเปลี่ยนยกถอดคอมเพรสเซอร์ทั้งทั้งทั้งตัวออกมาเลยนะครับ เพื่อเปลี่ยนโอลิงฝาด้านบนของท่อน้ำยาแอร์ด้วยนะครับ ก็ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะข้างบนนี้ ด้านบนข้างนะครับ ก็เดี๋ยว ฝาฝาบนของของคอมเพรสเซอร์ด้วยอีกก็เลยตัดสินใจว่า ยกมาทั้งลูกเลยนะครับ เปลี่ยน ฝาบนของคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูน็อต ที่ มอเตอร์พัดลมแอร์นะครับ ก็มีสามตัวเบอร์สองเอ่อเบอร์สิบ สองตัวนะครับ ด้านบนแล้วก็ล่างอีกหนึ่งตัว ด้านล่างนี่คลายพอหลวมๆนะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ก็จะมีปลั๊กสายไฟ ปลั๊กคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ ปลั๊ก รีเลย์ของ คอมเพรสเซอร์ แล้วก็ มอเตอร์พัดลมที่ติดอยู่กับแผงหรือโครงของมอเตอร์พัดลมนะครับ ตอนนี้ผม ถอด น็อตไดชาร์จด้านล่างนะครับ ตัวที่สไลด์ได้แล้วนะครับ อันนี้สายพานไดชาร์จกับแอร์เนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้นานๆเจอครั้งนะครับของ Accord เครื่องลักษณะแบบนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์นี่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ มีขั้นตอนหลายขั้นตอนหน่อยครับ กว่าจะถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาได้ แต่ระดับความยากผมว่า ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เอ่อขอถอดคอมเพรสเซอร์กันครับ ก็ ขา ด้านบนไม่ต้องถอดนะครับ เพราะ เราสามารถดึงคอมเพรสเซอร์ออกได้นะครับ มีสี่ตัวนะครับน็อตคอมเพรสเซอร์ เป็นคอมเพรสเซอร์ Nippon Denso นะครับ สิบ PA สิบเจ็ด ซี ก็นานๆเจอครั้งแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์รุ่นนี้นะครับ ก็ส่วนมาก จะ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยแล้วนะครับ ปิดฝาก่อนครับ ผมจะล้างน้ำมันออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำแฟบนะครับ แต่ดูเหมือนว่า จะออกไม่หมดนะครับ น้ำแฟบ ก็เลยตัดสินใจใช้ เบนซินนี่แหละครับ ล้างเลยครับ ก็ผมก็พยายามไม่ให้ถูก มูเล่นะครับ เดี๋ยว น้ำมันเข้าไปทาง ลูกปืนของมูเล่นี่มีเสียงดังได้นะครับ ก็พยายามหลีก อย่าให้โดน มูเล่นะครับ เสร็จแล้วผม เป่าลมให้แห้งนะครับ แล้วก็ใช้ หกเหลี่ยมนะครับ ถอดฝาบนออกมานะครับ โอลิงจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ห้าเหลี่ยม ของฝาบนนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ใครมีรถรุ่นนี้นะครับ อยากทำเองนะครับ ดูคลิปนี้ได้นะครับ แต่ผมนานๆเจอครั้งนะครับ เป็น คลิปของซ่อมแบบนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ